มาดูนกเลยค่ะมาดูนกเลยนะคะอยู่บนหลังคาบ้านนะคะ ตัวนี้จะมาประจำเลยค่ะนกเนี่ย นะคะมาประจำเลยจ้ะ บินไปแล้วนะคะหลายตัวเลยค่ะ นี่ก็พามาปลูกนะคะ นี่ปลูก ไม่ใช่ผักชีนะคะ เขาเรียกอะไรนะ นี่ค่ะต้นนี้นะคะ ใบตุ้งโอค่ะมันเป็นรากนะคะแล้วเราก็เอามาเสียบเสียบเสียบไว้นี่ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วนะคะ ใบตุ้งโอนี่มามาดูสวนครัวบนบ้านนะคะ นี่นะคะ มาดูว่าต้นไม้ก็ขึ้นขนาดไหนแล้ว นี่ค่ะมาดู สวนครัวบนบ้านเลยจ้านี่ค่ะขึ้นแล้วเห็นไหมคะ เราเอามาเสียบนะคะเสียบเสียบไว้แล้ว แล้วใบเขาก็ออกมานะคะเราซื้อใบตุ้งโอมาแล้วเราก็เอาเอารากนะคะที่ติดรากมาเสียบนะคะ เหมือนกันหมดนะคะ นี่นะคะ ติดมือสั่นหน่อยนะคะขออภัยนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ใบสะระแหน่ก็เอามาเอารากมาเสียบไว้นะคะ เขาเวลาเขาออกดอกนะคะเป็นดอกไม้นะคะจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะ เห็นไหมคะสีเหลือง สีเหลืองสวยนะคะดอกดอกใบสะระแหน่นะคะจะเป็นสีเหลืองสวยมากเลยค่ะ จริงๆนะเนี่ย นี่นะคะ นี่สีเหลืองเลยนะ ดอกของใบสะระแหน่ อันนี้เราก็ ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้บนรากนะคะ สวนครัวบนบ้านนะคะช่วงนี้เราก็ เอามาปลูกแล้วประหยัดไปหน่อยเนาะ นี่ก็ต้นมะขามนะคะ ค่ะ เป็นเม็ดนะคะแล้วก็เอามาเพาะนะ เอามาเพาะเอาไว้ ไว้บนบ้านเลยจ้ะ ใครเห็นรากนี่นะคะรากต้นไม้ นะต้นไม้ใบไม้นะคะ ดูแบบนี้ดีกว่า วันนี้เราก็มาชมเนาะ นี่นะคะ นี่ ชม ต้นไม้ใบไม้ สีสวยงามนะคะใบ สะระแหน่นี่ใช้รากปลูกนะคะ เราซื้อมานะคะแล้วก็เอารากเขามาเสียบเอาไว้ ขึ้นงามแบบนี้เลยขึ้นได้เยอะแล้วค่ะ ขึ้นได้เยอะมากแล้ว ต้นไม้นะคะ อันนี้ก็กล่องโฟมนะคะ ใบโหระพา เดี๋ยวจะตัดค่ะเพราะว่ามันยาวไป ตอนแรกนึกว่ากินกินทันที่ไหนได้ กินไม่ทัน กินไม่ทันเลย ตะไคร้ก่อนนั้นก็จะไปตัดออกนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงไหนรอบบ้านเราก็ปลูกต้นไม้หมดเลย นี่ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศสวนครัวมาดูสวนครัวมาตบแต่งสวนครัวบนบ้านหน่อยนะคะ มาดูให้ลมพัดเย็นๆอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว นะคะ เห็นไหมเวลาอากาศหนาวนะคะ พวกผักเนี่ยจะขึ้นงามมากเลยนะคะ นี่นะพวกผักนะคะ จะขึ้นงามเลยยาวเลยกินไม่ทันเลย ใบแมงลักใบโหระพานะคะเขาจะขึ้นไล่ๆกันหมดเลยนะ นี่นะคะ เราก็รดน้ำตรงนี้แหละ ผักชีก็เราต้องปิดเอาไว้เพราะแมวเข้าไปนอนนะคะผักชีตรงนู้นในกล่องโฟม นี่ค่ะ อันนี้ใบต้องโอนะคะ ใบต้องโอ เนี่ยไปออกแล้วนะคะ เสียบไปก็ออกไม่ไม่กี่วันนะคะ นี่เราก็ซื้อใบต้องโอมานะคะแล้วเราก็ ทำข้าวต้มใช่ไหมคะเราก็เอารากเอาไว้ อันนี้ก็จะเริ่มตอนนี้ก็กำลังเพาะอีกนะคะเพาะลำไยอยู่ เดี๋ยวค่อยชมนะคะให้รากเขาออกก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอา เอาไม้ชมนะคะ เพาะให้เขาออกเป็นต้นแล้วก็ใส่แก้วเอาไว้ นี่นะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ ลมพัดเย็นๆใบนี่ก็ออกแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่ข้างบนนะคะ มันมีที่น้อยนิดนะคะก็เลย ไม่รู้จะไปวางตรงไหนแล้ว เราเอาไว้มาชมมันนะมาชมบรรยากาศข้างบนนะคะ อยู่กรุงเทพก็มีแบบนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะขึ้นงาม เดี๋ยวก็จะเอาเดี๋ยวจะไปพรวนดินนะคะเอาน้ำหมักนะคะ น้ำหมักหรือว่าดินที่เราผสม ผสมเอาไว้นะคะ ผสมเอาไว้นะคะ เราก็จะเอามา เอามาใส่นะคะ มาใส่เลยจ้ะ แต่ชอบใบสะระแหน่ตัวนี้ขึ้นยอดอ่อนๆสวยมาก ชอบค่ะ นี่ดอกไม้มันอาจจะเป็นของต้นนี้แน่มัน เนี่ยต้นนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะ ให้ดูมองใกล้ๆเนาะเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองเลยจ้า นี่ค่ะ เราก็ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยส่วนมากนะคะ เราจะใส่แก้วแบบนี้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปลงดินใหญ่นะคะเราใส่แก้วพลาสติกนะคะเอาไว้ก่อน นะคะเอาไว้ก่อนนะคะ ไว้ก่อนเลยแล้วเราพอพอเขาโตขึ้นเราถึงจะไปลงดินนะคะ ไปลงที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เราจะกลับทีก็สิ้นปีหรือว่า ปีหน้านะคะ ก็กลับ นี่ดอกนี้สวยเนาะ ขึ้นเองนะคะก็ขึ้นไปขึ้นหลายดอก ชอบดูดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ สวยๆค่ะชมบรรยากาศดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบ้านคนนะคะ รถแล่นมั่งไม่แล่นมั่งเนาะ ชมบรรยากาศดีกว่านะคะ ที่นี่ก็มีต้นมะละกอนะ แต่ไม่มีลูก มะละกอไม่มีลูก มีแต่ความสูง ลูกบ่มี ลูกบ่มีเลยต้นมะละกอเนี้ย นะคะ ดูความยาวของเขานะคะเนี่ย ความยาวของต้นมะละกอเนี่ย เห็นไหมคะ ยาวขนาดนี้เนี่ยเนี่ยความยาวนะคะแต่ลูกไม่มีนะ นี่นะคะต้นมะละกอ ขึ้นอย่างนี้เลยจ้า ทุกบ้านนะคะเขาก็ปลูกต้นไม้กันเยอะนะ ถึงจะอยู่จากกรุงเทพนะ ถึงจะที่หน้าที่ไม่เยอะเขาก็ปลูกเอาไว้ปลูกผักมั่งหรือว่าต้นไม้มันเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ นี่ดูต้นไม้น้อยละกอเราไม่มีลูกอยากให้มีลูกมันไม่มีเองนะคะ ไม่มีเอง อืมนี่ค่ะดูไปเรื่อยๆนะ ปลูกต้นไม้แล้วมันก็มีความสุขเนาะ จะทำอะไรก็ได้นะคะออกไปข้างนอกมาหรือเครียดมา เราก็มาชมต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ เวลากลับต่างจังหวัดก็ไปปลูกที่ต่างจังหวัดบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็ให้เขาดูแลบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่นะให้คนดูแลอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะมันเป็นเป็นโควิดก็กลับลำบากด้วยเนาะเราก็ ไม่สบายด้วยก็เลยต้องอยู่ที่บ้านกรุงเทพ ที่นี่ก็บ้านที่นู่นก็บ้านนะคะ โอเคนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ